บ่อโคลนขนาดใหญ่ผุดกลางทุ่งนา สัญญาณจากใต้ดิน การที่จู่ๆมีบ่อโคลนขนาดใหญ่ผุดขึ้นกลางทุ่งนา ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ปกติและอาจเป็นสัญญาณของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นใต้ดินได้ค่ะ โดยทั่วไปแล้วสามารถตีความได้หลายอย่าง ขึ้นอยู่กับลักษณะเฉพาะของโคลน บริเวณที่เกิดและบริบททางธรณีวิทยาในพื้นที่นั้นๆ นี่คือความเป็นไปได้และสัญญาณที่ควรพิจารณา แรงดันใต้ดิน นี่เป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดการที่โคลนผุดขึ้นมามักเกิดจากแรงดันใต้ผิวดินที่ดันน้ำและตะกอนดินขึ้นมา อาจเป็นผลมาจากก๊าซใต้ดิน การสะสมตัวของก๊าซธรรมชาติเช่นมีเทน หรือก๊าซชีวภาพจากการย่อยสลายของอินทรียวัตถุใต้ดิน เมื่อมีปริมาณมากพอและหาทางออกได้ ก็จะดันโคลนขึ้นมา น้ำบาดาลที่มีแรงดัน ชั้นน้ำบาดาลที่อยู่ลึกและมีแรงดันสูง หากมีการเจาะลงไปถึงหรือมีรอยแยกตามธรรมชาติ น้ำอาจจะดันดินโคลนขึ้นมาได้ แผ่นดินไหวหรือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก แม้จะไม่ได้เป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ แต่การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกในระดับเล็กน้อยก็สามารถทำให้เกิดแรงดันใต้ดินและดันโคลนขึ้นมาได้ การทรุดตัวของชั้นดิน หากมีโพรงหรือช่องว่างใต้ดิน เช่นจากการละลายของหินปูน การยุบตัวของเหมืองเก่าที่ถูกทิ้งร้าง เมื่อมีน้ำไหลผ่านอาจทำให้ดินด้านบนยุบตัวลงไปพร้อมกับน้ำโคลน การปะทุของโคลน มัดโวคาโน ในบางพื้นที่ที่มีกิจกรรมทางธรณีวิทยา เช่นใกล้รอยเลื่อนหรือแหล่งน้ำพุร้อน อาจเกิดปรากฏการณ์ปล่องภูเขาไฟโคลน ซึ่งเป็นการปะทุของโคลนเหลวและก๊าซขึ้นมาจากใต้ดิน แต่กรณีนี้มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีประวัติการปะทุมาก่อน สิ่งที่คุณควรสังเกตเพิ่มเติม กลิ่น มีกลิ่นก๊าซคล้ายไข่เน่า ไฮโดรเจนซัลไฟด์ หรือกลิ่นก๊าซธรรมชาติอื่น ๆ หรือไม่ คำแนะนำ หากคุณพบปรากฏการณ์นี้สิ่งสำคัญคือต้องระมัดระวังและไม่เข้าใกล้บ่อโคลนมากเกินไป โดยเฉพาะถ้ามีกลิ่นก๊าซหรือสัญญาณอันตรายอื่น ๆ ควรรีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล หรือหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบและประเมินสถานการณ์อย่างละเอียด เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ